สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเพิ่งกลับมาจาก fan meet and greet ของพี่แจ็คแล้วก็เต็นนะคะ ก็คือว่ามีความสุขมาก ความสุขมันผ่านไปไวเสมอ <laughs> คือเดินทางแบบโอ้ยไกลมาก แต่ว่าก็มีความสุขนะคะ นี่อันนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นเมนใครนะคะ โอเค สิ่งที่เราได้จากงานนะคะก็คือwristband นะคะ นี่อันนี้พนักงานสุ่มสุ่มให้นะคะ ว่าเราจะได้นั่งที่เท่าไหร่เราแบบว่าพอเราได้ปุ๊บคือพนักงานแบบว่า หยิบปุ๊บแล้วแบบอันนี้คือโต๊ะนั่งนะคะ แล้วแบบว่าเรายังไม่ได้ขอพรเลย แล้วเราแบบว่าตรงไหนตรงไหนล่ะคะ จะได้ตรงข้างหลังไหมหรือว่าตรง J นี่คืออะไร A B C D E F G อะไรเนี่ยเราก็นับว่าเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะแบบว่ากลางๆอยู่กลางๆอยู่แต่ว่าเราได้เป็นแบบ J 2ไงเราคิดว่านับจากซ้ายหรือเปล่า คือเราต้องแบบอยู่ริมซ้ายแน่เลยแต่ว่า พอไปถึงกับเยี่ยมค่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้สุดยอดมากแต่ใกล้มากคือแบบเฮ้ยนี่มัน ยิ่งกว่าคอนเสิร์ตที่เราไปอีกเราคอนเสิร์ตเราได้แบบบนดอยเลยอ่ะเออนี่ก็คือแบบสุขใจมาก คือหน้างานเราก็จะได้อันนี้นะคะทำดีมากเลยทุกคนมีโปสเตอร์ให้ด้วย นี่เป็นน่ารักมากเลยอันเนี้ยนี่ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้นี่นี่อันนี้ไปชูชูในงานนะคะ นี่โอเค ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ก็ดีค่ะ รู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็มีตู้ถ่ายสติกเกอร์ เราไม่ได้ถ่ายเพราะคนเยอะมากเลย เราคิดว่าพลาดและไม่ได้ถ่ายแน่เลยแล้วพอแบบจบงานอะจบงานแล้วเราแบบว่ามีคนไปต่อแถว เราก็เลยไปต่อบ้างเฮ้ยนี่ได้ถ่ายสติกเกอร์ได้ดีใจมากเลย คุ้มแล้วค่ะ คุ้มมากๆเลย สุขใจมากๆ แล้วก็แบบว่า พี่แจ็คอะวิ่งลงมาจากเวทีด้วยอะเออ แต่มาฝั่งเรานะ คือแบบ คือเขาจะมีแบบว่ากิจกรรมแบบป้อนอาหารให้กันอะนะคะ แล้วก็มีพี่แจ็คลงมาแบบว่าเดินผ่านเลยว่า โอ้ออร่ามาก ส่วนเต็นนะคะ เต็นเต็นไปลงฝั่งนู้นพอดีทุกคน คือเดินเดินลงฝั่งนู้นแล้วก็ป้อน คือคิดในใจว่าแฟนคลับคนนั้นยังอยู่ไหมอะ <laughs> โอเคอยู่ใช่ไหมก็แบบว่าเป็นบุญมากๆเลย แล้วก็ เออมีให้ไป เออเขาเรียกอะไรถ่ายรูปเราไม่ได้ค่ะ เราแต้มบุญหมดแล้วค่ะ <laughs> แต้มบุญแค่แบบเห็นตาเนื้อใกล้ๆขนาดนี้คือแบบว่าสุขใจดีใจมากๆอะคือแบบใกล้มากคือแบบเฮ้ยเต้นแบบเราว่าเต้นอวบขึ้นมาหน่อยนึงทุกคนเลยดูแบบว่า ดูแบบแน่นดูแน่นขึ้นค่ะดีค่ะ แล้วก็มีผมยาวขึ้นแบบหล่อมาก วันนี้มาหล่อมากแต่ยังน่ารักคงความน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ก็คือพูดเก่งค่ะยังพูดเก่งเหมือนเดิม ส่วนพี่แจ็คก็speak English อย่างเดียวก็โอเคค่ะ ก็ช่วยกันนะคะพี่น้อง แล้วก็ อ๋อ แล้วก็มีคุณแม่พิมพร น้องสาวนะคะ แล้วก็เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นแฟนของน้องสาวนะคะแบบว่าเดินผ่านแบบว่ามาทีหลังนะคะ แล้วก็เหมือนมีโต๊ะไว้ให้มีเก้าอี้ไว้ให้แล้วนะ อยู่ข้างหน้าก็เดินผ่านไปคือเราแบบอุ้ยครอบครัวเขามากันทั้งครอบครัวเลยอะเห็นด้านหลังก็แบบเฮ้ยเราได้เห็นเขาแล้วนะคือแบบอบอุ่นนะน่ารักอะแล้วก็ มีเรื่องอะไรอีกนะ เราไปตั้งแต่เที่ยงเลย <laughs> ว่าเราอยากได้เก้าอี้แบบว่าอยากได้แบบการจับที่นั่งได้แบบว่าไวอะนะคะ แล้วก็ คลิปของเราเราส่งคลิปไป แต่เราไม่ได้ ขึ้นจอนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะขออนุญาต ส่งต่อให้ดังนี้ดูนะคะ Hi Hi สวัสดีค่ะพี่แจ๊คสวัสดีค่ะเต้น Welcome back to Thailand นะคะ โอเคคุณคือ inspiration ของเรานะคะ คุณคือกำลังใจในการทำงานของเราในทุกๆวันเลยนะ รักนะคะ I love you คือเราอาจจะพูด โอเคเราอาจจะพูดแบบว่าพูดน้อยไปหน่อยนึงเราอาจจะแบบไม่ได้ผ่านแล้วด้านหลังเราอะเป็นม่านได้ไงเขาให้เอาสีขาวเราเพิ่งมาเห็นด้านหลังแบบว่าพลาดแล้วแต่ไม่เป็นไรแบบได้พูดก็ดีใจแล้วโอเคแล้วก็ โอเคค่ะดีใจมากๆคุ้มมากๆขอบคุณเซเว่นมากๆเลยเซเว่นสุดยอดมากเลยอะ คุ้มมากอ๋อแล้วก็มีอาหารให้ด้วยแต่เราเขมือบไปหมดแล้วค่ะรีวิวไม่ได้ เราจะขึ้นภาพให้นะนี่อาหารนี่ว่าเขาให้หยิบอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีอาหารแจกให้อีก3อย่างนะคะ หุย เขาไม่ปล่อยให้เราแบบหิวเลยอะ มีความสุขมาก พอออกจากงานแฟนมีตปุ๊บก็ได้ถ่ายรูปสติกเกอร์ยังยิ่งมีความสุขอีกพอผ่านปุ๊บ ระหว่างทางกลับบ้านก็เริ่มเข้าสู่ความเป็นจริงแล้วทุกคนว่าพรุ่งนี้เราต้องไปทำงานนะ <laughs> แต่ว่าเหมือนได้เติมพลังอ่ะ งานต่อไปก็คงจะเป็นของเรานะงานต่อไปก็คงจะเป็นคอนเสิร์ตเววีเนี้ยคือแบบพฤศจิกานะรู้สึกเราอยากได้วันเสาร์ไม่รู้จะจองบัตรทันหรือเปล่า อันเนี้ยเราคิดไว้นะว่าเราว่าจะ อยู่บนดอยเลยคือน่าจะแบบไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าวันนี้ได้เห็นเต็นท์แบบเต็มๆมากเลยอะรู้สึกแบบว่า ปลื้มปิ่มมากมันใกล้มากอ๋อแล้วเราเพิ่งรู้ว่าแบบไม่จัดบนดอยเลยรอบเนี้ยที่2,500 คนอะนะคะที่ไปแฟนมีตกันอะแบบนั่งกันแบบตรงนี้อะดูรู้สึกดีใจมากเลย มันผู้โชคดีที่ โอ้ยมีบุญมากเลยอะสาธุ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูกันคืออยากเก็บเป็นโมเมนต์ไงว่าแต่ละงานแต่ละงานเราเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะทยอยลงคลิปให้ดูนะแล้วก็ลงใน YouTube ด้วยนะคะใครที่เราตามใน YouTube อยู่ก็ขอบคุณนะคะที่มีคนมาตามนะคะว่าได้ไปแฟนมีตเต็นเซเว่นไหมแบบรอมาชมมาดูกันนะเนาะขอบคุณนะคะรอดูได้เลยนะ น่ารักมาก ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูกันบ๊ายบาย ฝันดีนะ